เกี่ยวกับเรื่องภาษีเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนทุกอย่างเราเป็นตัวเล็กๆนะครับประเทศเล็กๆนะครับการส่งออกจะกระทบหมดจะกระทบตัวเล็กตัวน้อยหมดนะครับ รักษาเก้าอี้กันให้ดีนะครับใครอยู่ยังไงให้รักษาปีนี้ให้รักษาเอาตัวรอดให้ได้นะครับเพราะว่าปีนี้แรงนะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครมูแล้วไม่รู้จะไปมูที่ไหนอย่าลืมนะครับไปมูที่เรือนหนังหน้าครูนะครับเป็นหนังหน้าครูบาอาจารย์หนังหน้าแท้ๆหนังหน้าคนนี่นะฮะก็เรา search ดูนะครับที่เรือนหนังหน้าครูนะครับก็จะมีครูบาอาจารย์ไปขอพรขอท่านนะครับ ดารานักแสดงหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ไปที่นั่นกันแล้วนะไปขอนะครับในด้านการงานการเงินนะครับ ก็จะมีพิธีกรรมนะครับในวันที่หนึ่งกับวันที่สองมกราคมนะครับถ้าใครว่างนะครับทำทำบุญทำทานเสร็จแล้วนะครับก็ไปได้นะครับไปขอ ไปขออะไรก็แล้วแต่ไปขอสิริมงคลไปของานไปขออะไรใหม่ๆในชีวิตอะไรที่ติดขัดอยู่ที่ผ่านมาก็ขอให้ปีนี้ผ่านพ้นไปนะครับได้เจอสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับก็จะมีพิธีกรรมต่างๆนะฮะไหว้ครูอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับก็วันที่หนึ่งที่สองเท่านั้นปีละหนึ่งครั้งนะครับถ้าใครอยากจะแบบทำพิธีนะครับก็จะมีนะกิจกรรมทำพิธีอยู่นะครับก็วันที่หนึ่งที่สองที่เรือนหนังหน้าครู บางคนก็จะมาเขาคืนนั้นนะครับก่อนวันที่หนึ่งก็จะมานอนกันเลยนะครับนอนรอกันแต่เช้านะครับก็จะมีการทำพิธีเกิดขึ้นนะครับก็ยังไงก็ฝากแล้วกันนะครับว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับปีที่ ต้องฝ่าฟันนะครับ พยายาม พยายามฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นโซเชียลให้มากขึ้นนะครับการค้าขายของประเทศยักษ์ใหญ่นะครับจะถล่มบ้านเราราคาของราคาถูกนะครับทุกคนจะขายของกันเหมือนกันหมดนะครับยังไงพยายามเพิ่มเติมความรู้ความสามารถนะครับโซเชียลเยอะๆพยายามพัฒนาปรับปรุงศึกษานะครับเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับการเกิดขึ้นนะครับที่เมืองไทยไม่เคยเจอมาก่อนนะครับอันนี้ ไม่ได้ทำนายแต่เราวิเคราะห์แล้วก็ สันนิษฐานนะครับว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่บ้านเราไม่เคยเกิดแล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง ประมาณไตรมาสที่สอง เป็น
ธรรมชาติหรือการ
ไม่ใช่ธรรมชาติไม่ใช่โรคร้ายแต่เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นประเทศเราจะไม่รู้จะเรียนรู้และไม่รู้จะแก้ไขยังไง อ่าคล้ายๆโควิดปีที่แล้วเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็ฉีดวัคซีนกันหมดอ่าก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้คือโรคอะไรเหมือนกันอันนี้จะเหมือนกันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอันนี้ขอไม่บอกว่ามันจะเหตุเป็นเป็นอะไรดีกว่านะครับเดี๋ยวทำให้ สังคมตื่นตูมนะมา ดราม่าเกิดขึ้นแต่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมันก็จะปรับตัวไปนะครับเหมือนเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับที่เราทุกวันนี้เกิดขึ้นมีกล้องมากขึ้น ซี ซี ที วี เยอะทั่วประเทศ คือทุกทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงพลิกหน้ามือไปหลังมือเพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องเจอสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ปีนี้เป็นปีแห่งแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็จะเจอทุกอย่างต้องปรับสภาพการค้าขายแม่ค้าแม่ขายเนี่ยขายได้ยากขึ้นไปดูแม่ค้าตามตลาดสดจะยากขึ้นนะครับต้องปรับเปลี่ยนแปลงการค้าขายอย่างเช่นค้าขายออนไลน์นะครับจะมีมากขึ้นทวีคูณคุณต้องทำยังไงให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโลกเสรีนะครับ สินค้าต่างชาติจะเข้ามาถล่มบ้านเราอีกโอ้โหมันนับไม่ถ้วนนะครับก็ยังไงก็รับมือให้ได้แล้วก็เปลี่ยนมันต้องเจอสิ่งนี้อยู่แล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงโลกครับแก้เคล็ดเนี่ยผมพูดตรงว่าให้ ทำบุญนะครับแล้วก็ อธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณชอบนะครับหรือคุณศรัทธาอยู่นะครับหรือผมบอกแล้วว่าไปไหว้ พระสารีริกธาตุนะครับ บนเขาภูเขาทองนะครับแนะนำให้ไปเพราะว่าเป็นสิ่งที่ มันทดสอบชีวิตตัวเองด้วยนะครับทดสอบร่างกายตัวเองด้วยนะครับและได้บุญด้วยและได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าด้วยนะครับลองศึกษาดูนะครับพระสารีริกธาตุเนี้ยมาจากประเทศ อินเดียโดยตรงนะครับนะฮะแล้วก็ได้รับ การ ถวายจาก อังกฤษเพื่อ กระชับสัมพันธไมตรีนะครับอันนี้จะดีมากแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงง่ายขึ้นสบายขึ้นแต่ถ้าอยากจะหาครูบาอาจารย์นี่บอกว่าไปที่เรือนหนะครูนะครับครูบาอาจารย์ท่านใจดีทั้งดารานักแสดงนะครับนักการเมืองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไปแล้วขอเขาเขาได้กันอ่ะ
เห็นว่าได้เลขเด็ดกัน
อ่ะถ้าเลขเด็ดนะครับอย่าลืมพี่นวลนะครับก็ไปไหว้พี่นวลนะครับไปขอขอพรพี่นวลแล้วก็ไปล้วงไหพี่นวลนะครับก็เลขใครเลขมันนะครับก็เขาล้วงรางวัลที่หนึ่งวันที่สองได้ไปแล้วนะอ่าก็ถูกกันไปแล้วนะครับก็ลองไปขอดูนะครับที่ผ่านมาก็ได้กันเยอะนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ